สอนทำแวมไพร์นะครับ 1. เสกตัวนี้มาก่อน 2. กดไปที่เคมี เลื่อนไป ถ้าเจอไอ้สีเหลืองนะครับ กับสีดำ เอามาเลย ต่อไปกดไปที่พยาบาล เลื่อนไป ถ้าเจอขวดโหลอะไรพวกนี้ ก็วาง แล้วต่อไปกดตรงนี้นะครับ กดตรงข้างบนสองที หนึ่ง เอ้ย ให้มันเป็นหน้านี้นะครับ แล้วก็กดลงไป กดอันนี้นะครับ นี่ครับ เอากดอันเดิม นี่นะครับ ความสามารถนะครับ 1 อมตะ 1 มีความเร็วสูง จนตัวเองหายไปเลยครับ แค่นี้นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือหมัดเป็นไฟนะครับ ถ้าต่อยอะ ไฟจะลุก ถ้าทุกคนอยากทำแบบนี้นะครับ มันไม่ได้ นะครับ วิธีทำ นี่ ถ้าต่อยหมัดจะเป็นไฟนะครับเนี่ย เนี่ย อยาก อีกหลักฐาน อันนี้ไม่นับ เนี่ยครับ แล้วตัวเองกันไฟไหม ตอบว่ากัน จบคลิป